ครับ
คือก็ต้องดูด้วยว่าผู้บริโภคจะได้ประโยชน์อะไรจากตรงนั้น
อ๋อ
อืมอาจารย์ครับแล้วถ้าอ่าอย่างสมมุติว่านะครับในรายการทีวีในภาพยนตร์หรือในอะไรก็แล้วแต่ที่ภาษาเขาเรียกว่า
ใช่ครับ ครับ
tie in เนี่ยนะครับ
ฮะ
ครับ
อาจารย์คิดว่าอันไหนที่ดูเนียนที่สุดแล้วอาจารย์ชอบอาจารย์ว่าเออมันเก่งอะไรอย่างเงี้ย
อืมถ้าถ้าถ้าเนียนที่สุดเนี่ยก็คือคำว่าเนียนในที่นี้เนี่ยอาจจะหมายถึงไม่ได้ออกมาชัดเจนมาก
อ่า
นะครับแต่ว่าอาจจะออกมาในรูปแบบของการทำให้สินค้านั้นเป็นพระเอก
ฮะ
อืม
อ๋อ
นะฮะสินค้านั้นเป็นพระเอกโดยไม่ต้องพูดอะไรเยอะอ่าอย่างอย่างผมยกตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องหนึ่งไม่แน่ใจว่า
อืม
ดีเจชาวชาวดีเจโม่งเกิดทันหรือเปล่าอิตาเลียนจ็อบ
โอ้ เรื่องอะไรฮะ
อิตาเลียนจ็อบ
Italian Job นะ
เกิดทันครับอิตาเลียน
โอ้ยผมผมนี่ Italian Job นี่ที่เกี่ยวกับขโมยป่ะพี่
ใช่ครับ
อ่านั้นทันเหมือนกันนะ
ข่าวทันใช่ไหมฮะโอ้
เละทั้งคู่ครับ
ครับครับ
ฮะแล้วไงต่ออาจารย์
แสดงว่ารุ่นเดียวกันครับนะ
ครับผม
ครับอาจารย์
นะเป็นเป็นรถรถที่เข้าไปถ้าถ้าจำได้มีรถยี่ห้อหนึ่ง
มินิ
อ่าเห็นไหมฮะจำได้เลยใช่ไหมฮะเพราะอะไรครับเพราะเขาอยู่ทั้งเรื่องเลย
ถูก ใช่มันเอาไปขนทองเลยแหละ
อ่า ใช่
อ่าใช่ไหมฮะแล้วแล้วทั้งเรื่องเนี่ยก็เป็นเรื่องของรถมินิทั้งเรื่องโดยโดยที่เขาไม่ต้องพูดอะไรมากเห็น
ใช่ อืม
สมรรถนะเห็นการใช้งานตลอดเรื่องอันนี้คือการเล่าเรื่องด้วยภาพ
ผมเห็นแล้วผมอยากขับเลยครับอาจารย์
เออสุดยอด
อ่าใช่ไหมฮะ
ฮะ
อืม
นะครับ
ก็นี่แหละครับ
นี่เรียกว่ามันทำให้จดจำได้ง่าย
อันนี้แหละเนียนหรืออย่างพวกเจมส์บอนด์เจมส์บอนด์ต้องใช้นาฬิกามีสินค้าพ่วงแต่ผมก็ไม่
เจมส์บอนด์ อ่านาฬิกายี่ห้ออะไรครับ
อ่าโอ้โหมันอ่าคือพูดก็พูดได้เลยนะครับอ่านั่นก็คืออาจจะเป็นรุ่นด้วยซ้ำ
ฮะ
Seamaster Omega รุ่น
อ่
อ่า
เจมส์บอนด์โอ้โหอย่างเงี้ย
า
ครับ
อ่าผมก็รู้อยู่แต่
อ่า
เจมส์บอนด์ขับรถอะไรครับศูนย์ศูนย์เจ็ดขับรถอะไร
ถามว่า โอ้โหผมไม่อยากจะบอกเลยฮะอาจารย์ครับ
บี เอ็ม ดับเบิลยู
อ่า
อ่า
ถูกต้อง
นะฮะ
ใช่ไหมฮะ
นะครับ
ครับ
คือ
เห็นไหมครับอันนี้อันนี้คือลักษณะของการที่จะเห็นเลยว่าภาพยนตร์ฝรั่งเนี่ยหรือหนังต่างชาติเขาจะไม่ค่อยเข้าไปแบบรบกวนจิตใจของผู้บริโภคเยอะ
อืม อื
อ๋อก็คือเขา
ม
นะฮะ
เขาจะทำให้รู้สึกว่าเป็นธรรมชาติมากที่สุด
ครับ
ใช่แล้วแล้วก็อาศัยใช้วิธีการทำโปรโมชั่นอย่างอื่นแทน
แล้วก็ให้ผู้บริโภคสังเกต
อื
อ่านะครับ
ม
อย่างเช่นมีกิจกรรมทางการตลาดของเอ่อ
เออ
บี เอ็ม ดับเบิลยู แทนมีกิจกรรมการตลาดของมินิแทนเข้ามาผูกกับหนังเรื่องนี้
ครับ
อ่าฮะ
อืม
แต่ไม่ได้เข้าไปรบกวนในหนังเยอะ
ครับ
นะฮะ
นะฮะอาจจะจัดงานอีเวนต์ข้างนอกหรือว่าอะไรต่างๆ
อ่าถูกต้อง
อ่าใช่ครับใช่
ไป นะครับนะฮะอาจารย์ครับการ tie-in นี้นะฮะถ้า tie-in ไม่เนียนมีผลลบต่อสินค้าตัวนั้นไหมครับ
เออ
เอ่อที่ที่ผมเคยทำวิจัยมานะครับในเรื่องนี้ก็ก็คือมีส่วนใหญ่ค่อนข้างมีผลลบแน่นอนเขาจะบอกว่าเขารู้สึกรำคาญ
มีผลด้วย อ๋อ
คือคำตอบหนึ่งที่ที่ชัดเจนมากคือค่อนข้างรำคาญแล้วถ้าถ้ามีคือบางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นสินค้าเดียวกันสมมติว่าเขาดูตีอ่าดูซิทคอมเรื่องหนึ่ง
ครับ ครับ
ฮะ
นะเขาดูทุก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 วันทุกช่วงที่เขาออกออกอากาศเลยทุกวันที่เขาออกอากาศปรากฏว่าวันนี้เป็นสินค้าหนึ่งอีกวันหนึ่งเป็นสินค้าหนึ่งเขาก็จะรำคาญในวิธีการตรงนั้น
อืม
แล้วพอพอเขารำคาญปั๊บสิ่งที่ส่งผลต่อก็คือเขาก็จะรำคาญเบื่อสินค้าตัวนั้นไปด้วย
อื
อ๋อ
ไม่ชอบไปด้วย
ม
ก็คือมันตัดสินจากความรู้สึกใช่ไหม อ่านะฮะ
อันนี้อันนี้ใช่ครับเป็นเรื่องของความรู้สึกเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นการจะวัดตรงนี้ต้องวัดที่ตัวผู้ชม
โอ้โห
นะครับมีผลนะ
จะมาบอกว่าแต่ว่าส่วนหนึ่งที่ที่ผมทำวิจัยตรงนี้ก็คือเป็นเป็นเรื่องของ ความรู้สึกตรงนี้ด้วยที่ออก
อืม
ครับ
มานะฮะ
นะฮะโอ้ก็มีผลหลายอย่างนะครับไม่ใช่ว่าเราดูอยู่ที่บ้านอย่างเดียวแล้วบางทีลอยๆอาจจะรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรกับกับเราแต่บางทีมันก็มีแบบอัตโนมัติที่เราไม่รู้ตัว
ใช่ คือบางทีมันเบื่อฮะเหมือนกับละครดำเนินเรื่องมาตื่นเต้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวพระเอกกับนางเอกมันจะปะกันแหมละอีนางเอกก็มัวแต่อาบน้ำเทแชมพูบิดปิดฝาแชมพูไว้
ฮะ นั่นเป็นลูกปลาตาลิงถือลูกเงาะ
ขอให้ส่งฉลากชิงโชคไปเลยเนี่ยแล้วเมื่อไหร่คนดูจะได้ดูมันปะกันแหมกัน
เดี๋ยวหนักนะ
ขึ้นอารมณ์เลยนะเนี่ย
มีการนั่งตัดฉลากอ่ะ
ใช่แต่ฉลากส่งชิงโชคก่อนถึงจะ
ต่อเรื่อง
ใดผมแล้วปะกันแหมกันโอ้ยนี่แหละครับอาจารย์ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่อาจารย์พูดมาเนี่ยโอ้โหตรงประเด็นเป๊ะเลยนอกจากนั้นอาจารย์ยังมีการวิจัยอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับ
ฮะ
tie-in แล้วอยากจะฝากทั้งคนที่ทำโฆษณาหรือคนที่ทำรายการด้วยครับอาจารย์ครับ
คือคือผมฝากสามสามแง่มุมเลยละกันนะครับมีมีคนที่ทำโฆษณาหรืออ่าพูดควบกันเลยกับเจ้าของสินค้า
ครับผม
นะครับคือเวลาทำตรงนี้อยากให้ให้คำนึงถึงความเอ่อคืออย่าให้มันชัดเจนมากเกินไป
ครับ
นะครับทีนี้ทีนี้เจ้าของสินค้าก็จะไม่ชอบอีกเหมือนกันว่าไม่ชัดเจนทำให้สินค้าฉันไม่เด่น แบรนด์ของฉันไม่โดดเด่นแต่ว่าเราก็ต้องมานั่งมองด้วยนะครับว่าไอการที่ทำให้มันโดดเด่นแล้วมันจะรบกวนความบันเทิงของเขาซึ่งเขาดูละครก็ต้องการความบันเทิงเนี่ย นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องก็ต้องรักษาระดับ ของมันให้ดีอย่าให้มันเยอะเกินไป
ครับ
นะครับในส่วนของผู้บริโภคก็เช่นกันเดี๋ยวนี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าผู้ชมที่เปิดรับสื่อนะวันนี้เราก็ต้องรู้ว่าอะไรคือเราเราต้องรู้เท่าทันสื่อเหมือนกันนะครับว่าอะไรที่มันเป็นเชิงพาณิชย์อะไรที่ที่เรารู้สึกเราเราดูไปเพราะถูกกล่อมไปด้วยหรือเปล่า
ครับ
นะครับมันก็ต้องมีแง่มุมนี้เกิดขึ้นเหมือนกัน
ครับผม
นะฮะนั่นคือสิ่งที่สิ่งที่อยากฝากไว้จริงๆแล้วมันมีมากกว่านี้นะฮะในส่วนของเรื่องของการ tie-in เข้าไปมันมีในเรื่องของเกมด้วย
อ๋อใช่
เด็กๆเล่นเกมเดี๋ยวนี้สินค้าหลายๆหลายๆตัวเข้าไปอยู่ในเกมด้วยอันนี้ก็คือ tie-in ในเกม
แน่นอน ใช่ครับ
นะฮะซึ่งซึ่งมันจะมีผลต่อเด็กด้วยเผลอๆในอนาคตเพราะเด็กบางทีเขายังขาดการยั้งคิดในในเด็กหรือเยาวชนนะฮะยังขาดการยั้งคิดในเรื่องของการใช้บางทีเขาไปซึมซับไปสินค้าแบรนด์ต่างๆจากจากช่องทางพวกนี้ด้วยแล้วบางทีอาจจะทำให้เกิดการซื้อสินค้าอะไรต่างๆไปตามมา
ครับผมอาจารย์ครับ
เอาละวันนี้ก็ได้ประโยชน์เยอะเลยทีเดียว
ก็เรียกว่า วันนี้ได้อะไรจากอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์เสริมยศมากมายนะครับตอนนี้ทางมหาวิทยาลัยกรุงเทพมีโครงการดีๆอะไรที่ให้คุณผู้ฟังเนี่ยได้สนใจทางด้านนิเทศเข้าไปชมบ้างครับอาจารย์ครับ
ครับผม คือเร็วๆนี้จะมีละครเวทีนะครับ
ครับ
เป็นละครของเรานี่เป็นละครเวทีการกุศลซึ่งเราทำมา ยี่สิบสาม ปีแล้วปีนี้เป็นปีที่ ยี่สิบสาม
ครับ
นะครับเอ่อเราจะมีละครในเดือนมกราคมนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด
ฮะ
ถึง ยี่สิบสาม ผมขอ tie-in ด้วยนะฮะอันนี้
ดีครับ ได้ฮะอันนี้อาจารย์โฆษณาเป็นที่เป็นพื้นที่โฆษณาเลยครับอาจารย์
อ๋อนะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม นะครับมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะฮะปีหน้าเนี่ยนะครับเราจะมีละครเรื่อง Dolly Tale เรื่องไม่เรื่องไม่เล่นของเล่นขอเล่า
ดอลลี่เทล ครับ
นะเป็นเรื่องราวของแฟนตาซีนะฮะของโลกตุ๊กตาที่ถูกควบคุมชีวิตด้วยการไขลาน
โอ้น่าดู
นะกับตุ๊กตาอีกตัวหนึ่งที่เกิดมาพร้อมกับความแปลกประหลาดนั่นคือไม่มีลาน
เป็นตุ๊กตาอย่าง
ตุ๊กตาอันนี้อันนั้นต้องไปดูนะ แล้วชีวิตของ ชีวิตของเธอก็จะเป็นเช่นไรนั่นก็กับความผิดปกติครั้งนี้ก็ต้องไปติดตามดูนะฮะจะจะแสดงมีรอบสองรอบนะครับรอบ สิบเก้านาฬิกาและเสาร์อาทิตย์เพิ่มก็บ่ายสองนะครับจะแสดงที่ Center Point Playhouse at Central World ชั้นแปด
ซื้อบัตรที่ไหนอาจารย์ โอ
ครับผมนะค้รับสามารถบัตรราคาสามร้อยและสามร้อยห้าสิบบาทนะครับแล้วก็ตรงนี้คือนอกจากดูละครแล้วเราได้ทำการกุศลร่วมกันด้วย
ครับ
นะครับเริ่มขายบัตรวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาครับ
วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณด้วยนะครับ
กลับขอบคุณอาจารย์ด้วยนะครับ
ครับยินดีครับยินดีครับ
ด้วยครับอาจารย์ sermyos thammaragsa นะครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครั
ครับขอบคุณครับ
บ
เดี๋ยวขอทำสายนะที่มากๆศูนย์สองหนึ่งห้าแปดสามเจ็ดห้า
ครับ
ศูนย์สอง